กินข้าวด้วยกันทุกคน วันนี้ก็มีปลาส้ม วันนี้เมนูปลา ปลาส้ม ปลาโด แล้วก็มีลาบปลาตอง ลาบปลาตอง แกงอ่อมหอย มีผัก ผักขมลวก แล้วก็จะรับประทานกับข้าวเหนียวนะคะ วันนี้เมนูปลา ปลาส้ม ปลาส้มเป็นชิ้น แล้วก็ปลาส้มปลาโดที่เป็นห่อ แล้วก็มาย่าง อันนี้คือย่างสุกแล้ว อันนี้ที่เป็นชิ้น แล้วก็มีลาบปลาตอง ลาบปลาตองที่ซื้อมาเมื่อวานมีดิบแล้วก็ที่เขาคั่วเนาะ เราก็เอามาใส่บาตรด้วย แล้วก็เอามาคั่วสุกอันเนี้ย แล้วก็มีอ่อมหอย อ่อมหอยขม ก็ผักลวก อันนี้ก็มีแจ่ว อันนี้คือที่ทำจิ้มเนาะ กินกับไก่เมื่อวานเนี่ย ตำ แล้วก็มีข้าวเหนียว แล้วก็จะรับประทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ อันนี้ก็คือเมนูปลาวันนี้ เมนูปลาส้มกับลาบเนาะ อร่อยอร่อยกันเลยค่ะทุกคน วันนี้เมนูปลาล้วนๆ ปลาส้ม ปลาตอง เฮ้ย อันนี้ปลาส้มที่ห่อ อันนี้เป็นส้มปลาโด อันเนี้ย เรามาย่าง อันนี้ก็คือปลาส้มที่เป็นตัวเนาะ ตัวเนี้ยเป็นชิ้น กินด้วยกันนะคะทุกคน ลาบปลาตอง อ่อมหอยใส่หน่อไม้ดอง อันนี้ก็ผักลวก อันเนี้ยก็กินแต่กับลาบปลาเนาะ ผักลวก ผักขม อันนี้ก็เป็นน้ำพริกจิ้ม นี่ กินกับข้าวเหนียวนะคะ อร่อยกันเลยค่ะทุกคน นี่ อันนี้อาหารหลายอย่างเมนูปลา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิป สวัสดีค่ะ